มาลูกมา มันสิตกคลองมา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 ลูกมา เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ่งผักสลัดในสวนกันค่ะ เนาะลูกเนาะ มามามาตกคลอง มามา สวัสดีตอนเช้าๆเด้อค่ะ อากาศดีๆ แม่ปีน่าพามาเข้าสวนผัก เป็นสวนผักน้อยๆแบบพอเพียงค่ะ ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นผักสลัดค่ะ เพิ่งสิปลูกได้ประมาณ สามสี่ อาทิตย์ค่ะกำลังงามเลยค่ะกำลังแตกกอใหญ่ๆค่ะ อีกจักหน่อยก็เก็บกินได้แล้วค่ะ ถ่ายเขาใหญ่กว่านี้จักหน่อยเนาะ เบิ่งค่ะกอใหญ่ๆอวบๆค่ะ กรอบๆค่ะผักอันนี้ งามค่ะงาม เป็นการปลูกง่ายๆเด้อค่ะเฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยหรือว่าสารเคมีใดๆทั้งสิ้นค่ะ รดน้ำอย่างเดียว นี่ล่ะค่ะปลอดสารเคมีร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ผักสลัดกำลังงามๆเลยค่ะ ทางนั้นก็สิเป็นต้นบักพริกค่ะ ทั้งต้นบักเขือแล้วก็มะเขือเทศกำลังงามค่ะ ปีน่าหมาน้อยย่างเล่นตอนเช้าๆค่ะ อากาศดีดีเสียงนกฮ้องแซวๆอยู่เพิ่นน่ะเพิ่นย่างเล่นฮะผักสลัดบ่ลูกงามบ่หึ <laughs> นี่ล่ะค่ะ ปลูกง่ายๆค่ะ ส่วนทางนี้ก็สิเป็นเบี้ยผักสลัดคือกันค่ะ สวนผักพอเพียงปลูกเพราะว่าได้กินค่ะ นี่ก็สิเป็นขึ้นฉ่ายแล้วก็ใบโหระพาของอิตาลีค่ะ ใส่แทนโหระพาไทยเฮาก็ได้อยู่ค่ะ ไปใส่แกงเขียวหวานหรือสิเอาไปผัด ใส่ไข่ใส่มะเขือเทศโอ้ยก็แซ่บค่ะอันนี้ นี่ล่ะค่ะเป็นคลิปสั้นๆแม่ปีน่านำเสนอผักในสวนให้เบิ่งค่ะ <coughs> ตอนเช้าๆ อากาศดีๆ ปีน่าหมาน้อยเดินเล่น <laughs> ไปละค่ะพี่น้องคลิปสั้นๆเด้อค่ะ ไปลูกปะเข้าบ้าน